หุ่นดีเป็นความพอใจส่วนตัว แต่สุขภาพดีเป็นหลักสากล เปอร์เซ็นต์ไขมันเท่าไหร่ที่คุณตั้งใจ สวัสดีค่ะ วันนี้ออมมาในธีมของความอ้วนและการลดน้ำหนักค่ะ ช่วงเนี้ยทุกคนจะเห็นทุกช่องทางเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok ไอ จี YouTube ที่จะเกี่ยวข้องกับการลดน้ำหนัก ส่วนใหญ่ก็จะมีตั้งแต่คนที่โชว์หุ่น โชว์บิกินี่ โชว์ before after โชว์ทุกๆอย่างเลยค่ะทุกคน หรือแม้กระทั่งคนที่จะบอกว่า เอ้ย เป็นเอ่อ nutrition expert อะไรก็แล้วแต่นะคะ อยากจะบอกเลยว่าก็ให้ดูดีๆก็แล้วกันนะคะ ให้เราเลือกตามจริตเรา เลือกจากคนที่เราชอบ จากคนสนิท หรือว่าคิดว่าคนนั้นเนี่ยจะช่วยเราได้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ จริงๆหลักๆมันก็คือการขายของนั่นแหละ การทำคอร์สลดน้ำหนัก การใช้อาหารเสริมนะคะ รวมถึงการออกกำลังกายด้วยที่เป็นเทรนด์มากๆในช่วงตอนนี้ ถ้าถามว่าผิดไหม ออมถือว่าไม่ผิด แต่ว่าถ้าเกิดเขาเข้าในวิธีที่ผิด เช่น การตื้อง้อ ยัดเยียดให้เราซื้อของเนี่ย ถือว่าเป็นวิธีที่ผิดนะคะ ซึ่งวันนี้ออมจะมาขอเล่าในมุมมองของออม แล้วก็ขอเล่าว่าลักษณะการลดน้ำหนักแต่ละวิธีเนี่ยแตกต่างกันยังไงบ้าง เราจะได้เลือกแล้วก็คิดและพิจารณาได้ถูกต้องค่ะ สิ่งหนึ่งที่เราควรจะระวังเป็นอย่างแรกเลยนะคะ ก็คือการที่เขาพูดโฆษณาเกินจริงค่ะ ว่าพุงยุบสามวันนะคะ หรือว่าพุงยุบเร็วมากเลยนะคะ เราอย่าลืมคำสร้อยของเขาด้วยนะคะ ว่าเขามีอะไรที่ไม่บอกเราหรือเปล่า อย่างเช่น ทำยังไงจะให้ให้พุงยุบสามวัน หรือว่าหลังจากสามวันนั้นเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า และมีกี่คนที่ทำได้ค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ก็ขอไลค์ ขอกำลังใจ ขอแชร์หน่อยค่ะ จริงๆอยากให้ทุกคนได้ความรู้นะคะ แล้วก็จะได้เป็นกำลังใจให้ออมด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เอาล่ะ ก่อนที่เราจะไปรู้ว่าวิธีการลดน้ำหนักวีมีวิธีไหนบ้างนะคะ ออมจะขอเล่าคีย์สั้นๆก่อนเลยว่าหลักการของการลดน้ำหนักมีแค่สองวิธีเท่านั้นเอง หลักการแรกเลยคือ หนึ่ง เรื่องการเล่นเรื่องพลังงานเท่านั้นค่ะ หมายความว่าอะไร หมายความว่าพลังงานขาเข้าก็คือการที่เรากินเข้าไปอ่ะให้น้อยกว่าการที่ใช้งาน เพราะปกติแล้วการที่เรากินเสร็จปุ๊บ แล้วเราก็ไปนั่งเฉยๆ ไม่ทำอะไรเลยนะคะ พอมันสะสมไปเรื่อยๆอะค่ะ ตั้งแต่เด็กเนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ยน้ำหนักขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ ดังนั้นเวลาที่จะเราที่จะลดเนี่ย มันจะหวังลดเร็วไม่ได้ เพราะว่ากว่าที่เราจะสะสมมาขนาดเนี้ย มันไม่ใช่ง่ายๆเลยค่ะ และหลักการทุกๆหลักการของการลดน้ำหนักนะคะ คือการเล่นเรื่องพลังงานอย่างเดียวเลยค่ะ อย่างที่สองเลยนะคะ ก็คือการที่เราจะต้องมีระเบียบวินัยอย่างต่อเนื่องค่ะ เราจะไม่สามารถลดน้ำหนักได้เลยค่ะ ถ้าเราขี้เกียจ สมมติเรากินวันนี้ โอ้ยไดเอทหนึ่งวัน สองสามวันเสร็จปุ๊บ อ้าว ชั่งปุ๊บน้ำหนักลงหนึ่งกิโล ฉลองกินเหมือนเดิมค่ะ มันก็ไม่ได้ผล มันก็จะเกิดการยุบหนอพองหนอขึ้นมา ส่วนในเรื่องของอาหารเสริมเนี่ย เวลาที่เขาโฆษณาเสร็จปุ๊บ กินปุ๊บผอมปั๊บนี่มันไม่ใช่นะคะ เพราะว่าทุกวิธีการคือต้องคุมน้ำหนักค่ะ จะกินอาหารเสริมยังไงก็ต้องคุมอาหารที่เรากินอยู่ดี และจริงๆใจของออมอะนะ แต่คิดว่าไม่น่าจะทำได้หรอก เพราะว่าอยากให้คนที่สอนหรือว่าเทรนเรื่องนี้ค่ะ อย่างน้อยผ่านการอบรมนะคะ จากเมืองนอกหลักสูตรเมืองนอกได้ certificate มาก็ดีนะคะ ไม่ใช่ว่า เอ้ย ฉันลดน้ำหนักได้แล้วนะคะ ฉันพร้อมที่จะสอนคนอื่น หรือว่าเหมือนกับอารมณ์เหมือนเราเราเหมือนไปเรียน coaching มาอะไรสักอย่างหนึ่ง coaching การออกหน้ากล้องจ่ายเงินไปเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ เราก็เอามาฝึกโดยการที่เรียรายเงินจากคนอื่นว่า เอ้ย เราก็สอนได้เหมือนกันนะคะ อย่างเงี้ยมันไม่เหมือนกันนะคะทุกคน การที่เราเรียนหมอ เรียนพยาบาล เรียนทนาย เรียนวิศวะมาเนี่ย มันใช้เวลาหลายปีนะคะ อยู่ดีๆคนที่แบบทำได้เลย แล้วมาสอนเราเลยเนี่ย คุณมั่นใจได้ยังไงว่าเขาจะสามารถช่วยเราได้จริงนะคะ อันนี้ก็ขอให้พิจารณาเอาเองแล้วกันค่ะ แล้วก็เรื่องหลักของการโภชนาการเนี่ยนะคะ มันมีศาสตร์และศิลป์ในตัวของมันเองเนาะ บางคนก็จะบอกว่าฉันจะต้องกินคลีนจ๋านะคะ ไม่ซดน้ำ ไม่ปรุง ไม่อะไรเลยนะคะ แต่ถ้าถามถึงหลักความเป็นจริงอะค่ะ เราสามารถทำได้จริงๆตามที่พูดไหม ถ้าเป็นเราเป็นคนปกติเนี่ยนะ เราก็คงจะคิดว่า เฮ้ย เราจะทำยังไงก็ได้ที่จะแบบกินของอร่อยอยู่อะคือคนเราก็อยากกินอะไรเบอร์เกอร์ ไก่ทอด กินยำ กินส้มตำถูกไหมคะ การที่จะแบบจะไปห้ามเลย แล้วทำเลย คลีนเลยตลอดชีวิตเนี่ย มันเป็นไปได้ยากมากนะคะ ซึ่งคนที่ทำเนี่ย มันก็มีแต่มันมีน้อยนะคะ ก็แล้วแต่จริตของเราว่าเราเนี่ยอยากจะกินแบบไหนแล้วกันเนาะ แต่วันนี้ออมจะให้วิธีการลดน้ำหนักอยู่ที่ สาม วิธี วิธีแรกก็คือ ไอ เอฟ Intermittent Fasting นะคะ อย่างที่สองก็คือหลักของคีโต อย่างที่สามก็คือหลักของการที่ใช้อาหารเสริม หลักการแรกเลยก็คือการ ไอ เอฟ นะคะ ไอ เอฟ เนี่ยเป็นการที่เหมือนใช้ในช่วงของภาวะที่เราอดอาหารเนี่ยแหละ เป็นระยะเวลาไปนะคะ แล้วก็เราก็ต้องคุมอาหารอยู่ดีนะคะ คุมนิดหน่อยไม่ได้เยอะเท่าการทำคีโต แล้วก็การทำในเรื่องของอาหารเสริม แต่ว่าหลักการของ ไอ เอฟ ก็คือเวลาที่ช่วงเวลาที่เราอดอาหารนะคะ ร่างกายเนี่ยมันจะไม่มีพลังงาน ร่างกายหลักของเราเลยอะค่ะ ก็คือใช้ในส่วนของแป้งและน้ำตาลเป็นพลังงานหลัก พอเราไม่มีพลังงานจากการที่เราอดอาหารเป็นระยะเวลาหนึ่งเนี่ย ร่างกายก็จะไปดึงพลังงานจากส่วนอื่นๆมาใช้ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลในเลือดเรานะคะ น้ำ เอ่อ การที่แบบไขมันของเรานะคะ แต่ว่านะคะไม่ใช่แบบว่าทำประเดี๋ยวประดาวเราจะได้นะคะ การลดน้ำหนักทุกวิธีที่ออมจะพูดต่อไปนี้เนี่ย อย่างน้อยต้องต้องทำหนึ่งเดือนขึ้นไปนะคะทุกคน ไม่ใช่แบบเอ้ยทำแป๊บๆนะคะ มันไม่ถูกต้องนะคะ และแต่ละอันเนี่ยก็มีข้อดีข้อเสียที่ต่างกันไปเช่นเดียวกันค่ะ ในส่วนของเจ้าตัว ไอ เอฟ เลยนะคะ ก็จะมีข้อเสียของเขาก็คือว่าตอนที่ช่วงเวลาที่เราอดอาหารนะคะ เราจะไม่สามารถแอบกินอะไรได้เลยนะคะ เราก็จะกินได้แค่น้ำเปล่าเท่านั้นเอง แล้วก็อาจจะปวดหัวได้นะคะ จากการที่พลังงานไม่พอเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนวิธีการต่อมานะคะ นั่นก็คือวิธีการทำคีโตนะคะ หรือที่เรียกกันว่าคีโตซิสนะคะ ซึ่งวิธีนี้จะบอกเลยว่าหมอในต่างประเทศเนี่ยทำเยอะกว่า ไอ เอฟ นะคะ การทำ ไอ เอฟ นี่คือจะทำน้อยมากๆ ในหลักการของคีโตเลยนะคะ ก็คือการที่เราเนี่ยกินอาหารที่เป็น high fat diet นะคะ หรือที่เรียกว่าอาหารที่มีไขมันค่อนข้างสูง ซึ่ง จะมีการที่น้ำหนักลงเร็วกว่านะคะ การทำ ไอ เอฟ เพราะว่าพลังงานหลักเราจากแป้งใช่ไหม ใน ในปกติเวลาที่เรากินนะคือกินจากแป้งถูกปะ แต่การกินคีโตเนี่ยก็คือการกินพวกอาหารที่มันมี high fat มากๆ ก็คือไขมัน ร่างกายเราไม่ใช่ใช้ไขมันเป็นอย่างแรกนะคะทุกคน ร่างกายเราใช้อะไรคะ ใช้น้ำตาลก่อนค่ะทุกคน ในเมื่อน้ำตาลมันไม่มีนะคะ กินไประยะเวลาหนึ่งน้ำตาลมันไม่มีเราให้ไขมันไปเรื่อยๆนะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ยร่างกายก็ต้องหาทางออกว่า เฮ้ย ฉันจะใช้พลังงานจากไหนดี ฉันก็ดึงเอาไขมันมาใช้สิ ดังนั้นคีย์ในกรณีนี้เนี่ยจะช่วยทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดลงเร็วนะคะ ผู้ป่วยเบาหวานก็ ก็คือจะใช้วิธีการนี้ แต่ว่า จะต้องอยู่ในการควบคุมดูแลของผู้เชี่ยวชาญ เพราะว่าข้อเสียของเขาก็คือมันอาจจะทำให้ท้องผูกได้นะคะ เพราะว่าเราจะกินพวก พวกที่มันเป็นแป้งน้อยนะคะ ถ้าจะเน้นก็คือแบบแนะนำให้เป็นพวกไฟเบอร์ที่เป็นอาหารเสริมแทนเพื่อเสริมเข้าไปนะคะ อาจจะปวดหัวได้เช่นเดียวกันจากการที่ไม่มีพลังงานจากน้ำตาลเป็นพลังงานหลัก แล้วก็อาจจะต้องเช็คค่าคีโตทุกครั้งนะคะ เพราะว่ามันพอมันมีคีโตในเลือดสูงมากค่ะ มันก็จะมีเอฟเฟกต์บางอย่างที่ไม่ค่อยโอเคเช่นเดียวกัน อย่างเมืองนอกเนี่ย คือออมเห็นเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่คือหมอเขาจะใช้หลักการของคีโตเป็นหลักนะคะ แล้วก็ค่อยๆพ่วงไปกับ ไอ เอฟ สลับกันไปนะคะ ซึ่งวิธีการเนี้ยมันจะช่วย blend ได้มากกว่านั่นเองค่ะ ส่วนตัวสุดท้ายเลยนะคะ ก็คือเจ้าตัวของอาหารเสริมนั่นเอง อาหารเสริมเนี่ยเป็นตัวช่วยที่ดีนะคะ ข้อเสียของประเทศไทยอย่างหนึ่งเลยนะคะ คือการที่ เราโฆษณาเกินจริงค่ะ ทำให้สวย ทำให้ผิวดี ทำให้หุ่นดีพุงยุบเร็วนะคะ จริงๆนะคะ มันก็มีประโยชน์และโทษในตัวมันเองนะคะ การที่จะทานอาหารเสริมนะ มันก็ต้องคุมอาหารอยู่ดีอะค่ะคุณ มันจะไม่คุมไม่ได้เลยนะคะ สมมติว่าเราจะไปกินกาแฟลดน้ำหนักอย่างเงี้ย การลดน้ำหนักของกาแฟนะคะ ใส่สมมติใส่ L-Carnitine L-Carnitine เนี่ยกินเฉยๆมันไม่ได้ช่วยร่างกายเรานะคะ มันจะไปช่วยตอนไหนรู้ไหม มันจะไปช่วยตอนที่เราเนี่ยมีการขยับร่างกายมี activity เดินเหินบ้างค่ะ กินกาแฟที่ผสม L-Carnitine อย่างเดียวเนี่ย มันก็ช่วยไม่ได้นะคะทุกคน ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องคุมอาหารออกกำลังกายนะคะ และก็เช็คคุณภาพของผลิตภัณฑ์ด้วยค่ะ เพราะนะคะ บางเจ้าเนี่ยเขาใส่ยาลดนะคะ แต่ออมเชื่อว่าไม่ค่อยมีแล้วแหละ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเขาจะใช้ อะไรที่คุณภาพไม่ถึงเพื่อให้ได้ต้นทุนที่ราคาถูกแล้วขายเราในราคาแพง ถ้า ถ้าอาหารเสริมไหนที่มันมีงานวิจัยรองรับเนี่ย ออมก็ถือว่าผ่านในระดับหนึ่ง แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยประเทศไทยเนี่ยจะไม่ค่อยมีงานวิจัยเท่าไหร่นัก จะเป็นในเรื่องของการที่เหมือนขึ้นทะเบียนอย.มากกว่านะคะ จริงๆ ถ้าถ้าโดยส่วนตัวแล้วตัวเองก็ไม่ค่อยกินของอะไรที่เป็น made in Thailand เท่าไหร่ คือไม่ได้รังเกียจนะ แต่ว่า คุณภาพหลายๆอย่างเนี่ยมันยังไม่นิ่งพอเท่ากับต่างประเทศ อย่างต่างประเทศบางเจ้าเนี่ยก็จะแบบแนะนำเลยว่าแบบเออเนี่ยได้รับการวิจัยเรียบร้อยแล้วนะคะ มีประโยชน์มีโทษยังไง สามารถ track กลับได้ว่าเฮ้ยเขาผลิตยังไงผิดผลิตที่ไหนผลิตเมื่อไหร่นะคะ มาตรฐานของเขาเนี่ยจะสูงกว่าแล้วกฎหมายของทางด้านอาหารเสริมเนี่ยจะมีความเคร่งครัดมากกว่าของคนไทยค่อนข้างเยอะ แต่นะคะ ยังไงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิธีไหนก็แล้วแต่นะคะ คีโต ไอ เอฟ อาหารเสริมนะคะ จริงๆมัน blend ไปได้ด้วยกันได้ ถ้าเรารู้หลักจริงๆนะคะ แต่ที่สำคัญเลยก็คือมันก็ต้องมีวินัยอ่ะ มันก็ต้องแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ การที่เราสมมตินะเข้าคอร์สไปเลยนะคะ หนึ่งถึงสอง เดือนปุ๊บเพื่อจะเอาเร็ว บางครั้งที่มันเร็วเนี่ย พอสุดท้ายแล้วตอนที่เราเลิกลดน้ำหนักเนี่ยค่ะ นิสัยเราอ่ะไม่ได้เปลี่ยนไป เพราะนิสัยการกินเราไม่ได้เปลี่ยนไป เป็นยังไงคะ เราก็กลับมาบวมเหมือนเดิมค่ะทุกคน แต่ว่านะคะ ถ้าเราค่อยๆค่อยๆลดไป มันก็จะทำให้นิสัยการกินบางอย่างที่เราไม่ดีเนี่ย เปลี่ยนไปปุ๊บ เวลาที่เราออกจากการคอร์สลดน้ำหนักเมื่อไหร่เนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ย เหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าการที่ เหมือนกับเปลี่ยนนิสัยตัวเองใหม่อะค่ะ แล้วเราก็จะเลือกกินได้อะบางบางครั้งกินแบบ cheating day บ้างไม่เห็นเป็นไร บางครั้งแบบดูแลตัวเองได้บ้าง ก็ไม่เห็นเป็นไรเช่นเดียวกันนะคะ มันคือความสนุก ถ้าสมมติว่าคนไหนที่รีบรีบยกตัวอย่างเช่น เออ ฉันอยากจะใส่บิกินี่นะคะ ช่วงเดือนเมษายนนะคะ หน้าร้อนมันต้องแบบถ่ายรูปบิกินี่นะคะ หุ่นสวยๆเนี่ย เราก็ต้องมีการเตรียมตัวตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะคะ มันจะดีกว่าการที่แบบ เร็ว ส่วนการดูดไขมันเนี่ย มันเป็นวิธีการที่รวดเร็วและและเห็นผลเร็วมากๆเลย แต่สุดท้ายแล้วเราก็ต้องดูแลด้วยการ ที่เราเนี่ยคุมอาหารอยู่ดี การออกกำลังกายที่ถูกต้องอยู่ดี เพราะว่าบางทีคนที่เคยดูดไขมันนะคะ มันก็จะกลับมาเด้งเหมือนเดิมเช่นเดียวกันค่ะ ออมเคยเห็นนะคะ ทุกวิธีเนี่ย ทุกทุกวิธีเนี่ย เขาเรียกว่าได้ผลหมดนะคะ ออมเคยเห็นคนทำคีโตแล้วแบบหุ่นดีนะคะ เคยเห็น ไอ เอฟ ทำหุ่นดี เคยเห็นทำอาหารเสริม แล้วก็หุ่นดีเช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นเนี่ยทุกคนสามารถทำได้เลยค่ะ ขึ้นอยู่กับจริตวินัยเราและเราชอบวิธีการไหนนะคะ อย่าแบบมานั่งลองนะว่าแบบ เอ้ยฉันวิธีการนี้ไม่ work นะคะ ให้ทำไปจนจบกระบวนการของเทรนเนอร์หรือว่าโค้ชก่อน หรือหรือ ตามโปรแกรมของคุณหมอก็ได้ แต่ถ้าเราทำไม่ครบนะคะ อย่าเพิ่งบ่นนะคะ เพราะว่าถ้าเราทำไม่ครบเนี่ยโอกาสที่จะเกิดการโยโย่นะคะ มันมีสูงมากหรือแบบแม้กระทั่งทำเองเนี่ย ผลเสียเนี่ยก็จะมากกว่าเท่านั้นเองค่ะ ดังนั้นเนี่ยการที่เราอ้วนเนี่ยเราไม่ผิดนะคะ การที่เราไขมันเยอะไม่ผิดนะคะ แต่การที่เรานะคะหุ่นอวบอ้วนแต่สุขภาพดีนะคะ มีเยอะนะคะทุกคนบางคนเนี่ยผอมเป็นคอเลสเตอรอลสูงก็มีนะคะ มันไม่ได้เกี่ยว แต่มันขึ้นอยู่กับว่า เราสุขภาพดีไหมกับสิ่งที่เราเป็นตอนนี้ และเราพอใจกับหุ่นและรูปร่างเราหรือเปล่าเท่านั้นเองค่ะ วันนี้ออมก็ขอฝากแค่นี้นะคะ ต่อออมต้องก็ขอลาไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ